วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมายที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เอโย สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Clicker Mining Simulator ใน EP ที่ 2 ครับในที่ EP แรกลงไปนะครับ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับก็ถือว่าดีพอสมควร รู้สึกว่าท่านผู้ชมหลายส่วนเนี่ยจะชอบเจ้า map นี้กันมากๆเลยใช่ไหมล่ะ และในวันนี้ครับเจ้า map นี้อัปเดตครั้งที่ 3 มาแล้วนะ วงเล็บว่า 3.1 ด้วยดูเหมือนว่าจะมีการแก้บั๊กอะไรบาบาๆนะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งที่ 3 ในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากจนผมนั้นกลับมาเล่นเป็น EP ที่ 2 เลย ปกติเนี่ยถ้าเกิด map ไหนที่ผมไม่ค่อยสนใจเนี่ยจะไม่ค่อยมี EP 2 หรือไม่บาง map นะครับผมก็จะเล่นจบในคลิปเดียวเลย รวมถึงเจ้า map นี้ด้วยนะ เกือบจะเล่นจบในคลิปเดียวเลย แต่ในคลิป EP ที่ 1 เนี่ยผมได้เหลือไว้ 1 ดินแดนนะครับกะว่าจะมาต่อใน EP ที่ 2 ถ้าเกิดเจ้า map นี้อัปเดต ซึ่งวันนี้มาถึงแล้วท่านผู้ชมฮะเรามาเริ่มจากสิ่งที่เขาอัปเดตกันมาแบบค่อนข้างที่จะชัดมากเลยก็ว่าได้ครับ Happy Easter ท่านผู้ชมฮะหรือว่า Event Easter นั่นเอง บางคนอาจจะสงสัยว่า Event Easter เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยในประเทศไทยผมว่าไม่น่าจะมีการจัดกิจกรรม Easter สักเท่าไหร่ อันนี้ผมหมายถึงโรงเรียนห้างอะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยจะจัดกิจกรรมนี้สักเท่าไหร่ถูกไหมเพราะว่าผมแทบจะไม่เห็นเลย แต่ว่าเราจะเห็นกิจกรรมนี้ฮะบ่อยมากในเกม Roblox ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวหลายๆ map เนี่ยน่าจะอัปเดต Easter กันเข้ามาเยอะมาก ซึ่งแน่นอนครับว่า Easter เนี่ยมันมาพร้อมกับไข่ครับ ซึ่งผมได้เข้ามา survey ลองเล่นเจ้า map นี้ก่อนแล้วนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะผมได้ไปค้นหาไข่อีสเตอร์ซึ่งปรากฏว่าเจ้าไข่อีสเตอร์เนี่ยฝังอยู่ในเหมือง เดี๋ยวจะไปขุดให้ดูว่ามันฝังอยู่ตรงไหน เลขหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่อัปเดตเข้ามาในครั้งที่ 3 นะครับเรียกได้ว่าใหญ่กว่าอีสเตอร์อีกนะ นั่นก็คือเหมืองอ้าวบางคนอาจจะสงสัยว่าเอาเหมืองก็คือตรงนี้ไงพี่ มันคือตรงนี้ไม่ใช่เหรอเหมืองเนี่ยใช่ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหมืองครับ แต่ว่าเหมือนจะเป็น dungeon เหมืองที่เพิ่มเข้ามา เพราะว่ามันคือเหมืองอัญมณีท่านผู้ชมฮะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ และผมก็อยากจะลองเข้าไปเล่นแบบทนไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนแรกที่เข้ามากะว่าจะลองเล่นก่อน แต่คิดว่าเดี๋ยวเล่นไปพร้อมกับท่านผู้ชมในคลิปนี้เลยดีกว่านะ ซึ่งในเหมืองนะครับก็จะประกอบไปด้วยโต๊ะ craft อัญมณี ซึ่งเราสามารถที่จะเลือก pickaxe ของเรานะครับหรือบางอันมันก็ไม่ใช่ pickaxe หรอกนะ สามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของอัญมณีใส่เข้าไปใน pickaxe ได้ครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าน่าจะมี status ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหาอัญมณีในเหมืองตรงนี้ท่านผู้ชมฮะและตรงนี้คืออะไรเอ่ย คือมันมีตู้ craft ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ มีถึง 3 ตู้ แล้วก็มีตู้ enchant อัญมณีด้วย พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับก็อดใจไม่ไหวเลย เรามาเริ่มต้น การประจนภัยในเหมืองอัญมณีก่อนเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดใครที่มาดู EP 2 แล้วไม่ได้ดู EP แรกเนี่ย ผมแนะนำว่าให้กลับไปดู EP แรกก่อนนะครับ ไม่งั้นจะงงแน่ๆ มา เดี๋ยวเราจะไปตะลุยในเหมืองกันซึ่งมีทั้งหมด แต่เดี๋ยวนะ มีกุญแจทั้งหมด 20 ดอกคืออะไรอ่ะ สามารถที่จะกดเพิ่มได้ด้วย กดเคลมมา โอ้โอเค เราสามารถที่จะกดรับกุญแจจากตรงนี้ได้ท่านผู้ชมฮะก็คือกุญแจอันนี้นะครับจะเป็นกุญแจแบบสายฟรี แค่มายืนรอในเกมเนี่ยก็จะได้กุญแจมาครอบครองแล้วนะครับไม่ว่าจะรอ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ว่ากันไป แล้วเราก็เอากุญแจที่ได้มานะครับไปประจนภัยในเหมืองท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ ผมจะลองเล่นเลยแล้วกันมาซึ่งผมจะโซโล่นะครับและโอ้มันเป็นเหมืองแยกแบบนี้เลยและมีจับเวลาด้วยทั้งหมด 10 นาที แน่นอนท่านผู้ชมว่า pickaxe ผมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร แต่มันไม่ใช่ pickaxe เทพทรูนะต้องบอกก่อน เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมาซื้อ pickaxe เทพทรูอันใหม่ด้วย เห็นราคามาแบบแวบๆเนี่ยราคา 800 Robux เลยนะ แพงมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาซื้อในคลิปนี้และเดี๋ยวก่อนอัญมณีเยอะมาก ผมต้องขุดอัญมณีกลับไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย หรือผมควรที่จะขุดลงไปข้างล่างดีท่านผู้ชม คือดูสิท่านผู้ชมฮะ มีอัญมณีเยอะมากๆ ซึ่งบอกเลยครับว่าอัญมณีเหล่านี้นะครับจะไม่มีในเหมืองปกติ อัญมณีมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ในกระเป๋าเราเหรอ นี่ฮะท่านผู้ชมเรามีอัญมณีด้วย ซึ่งอัญมณีแต่ละอันเนี่ยจะมี status ที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นอันนี้เพิ่มในเรื่องของพลัง 2%แสดงว่ามันต้องมีอัญมณีแจ๋วๆอยู่แถวๆข้างล่างแน่นอนท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะขุดดิ่งลงไปข้างล่างครับ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น และถ้าเกิดสังเกตจากตรงกลางนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเกือบจะไปถึงครึ่งทางแล้วนะ นั่นก็คือ 100 เมตร ผมคิดว่าเจ้าเหมืองนี้น่าจะลึกประมาณ 300 เมตรนะครับ และผมจะลงไปถึง 300 เมตรเลย ว้าวเดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เนี่ยผมลงมาที่ความลึก 188 เมตร ปรากฏว่าเจออัญมณีที่ขุดยากมากๆท่านผู้ชม เพราะว่าเลือดมันเยอะครับ แล้วก็ pickaxe ผมเนี่ยมัน damage ค่อนข้างที่จะน้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัญมณีหรือว่าก้อนหินธรรมดาเนี่ยเรียกได้ว่ามีเลือดที่ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะ one shot ได้ แต่สิ่งที่ผมต้องการนะครับ ผมต้องการที่จะลงไปข้างล่าง ดีไหมนะ ผมควรที่จะลงไปข้างล่างไหมท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าการลงไปข้างล่างตอนนี้น่าจะยังไม่เหมาะไหนดูซิว่าผมได้อะไรมาบ้าง ดูเหมือนว่าอัญมณีแต่ละอันจะมีระดับด้วยท่านผู้ชมฮะก็คือมีตั้งแต่ระดับ common ระดับ uncommon แล้วก็ระดับ rare เอาละเพราะฉะนั้นเราจะขุดหาอัญมณีระดับ rare ให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะขุดได้ลงลึกกว่านี้แล้วนะ เพราะว่าเลือดก้อนหินหรือว่าก้อนดินก้อนทรายเนี่ยเลือดมันเยอะมาก เอาล่ะตอนนี้เหลือเวลาแค่ 5 วินาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ และน่าจะเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะตะกี้นี้เนี่ยผมแวะไปขุดด้านบนมานิดหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่ผมได้มาจากการขุดเหมืองตะกี้นี้ไออันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือก้อนหินท่านผู้ชมฮะ ซึ่งเยอะมากเลยนะที่ผมได้มาก็คือ 4,430 ก้อน และประเด็นก็คือได้ gem มาด้วย ว้าว ได้ gem มา 790แล้วก็ได้ในเรื่องของแร่ฮะมาค่อนข้างที่เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นระดับ common และโอ้ระดับ epic โอเคผมได้ระดับ epic มาด้วยท่านผู้ชมฮะซึ่ง ทำไมมันบวก damage กับ power น้อยจังเลยเนี่ยอันนี้นะครับบวก power 3,700 เท่านั้นเองนะอันนี้คือ T2 Epic Emerald Level 1 โอ้โหชื่อยาวมากเอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เหมืองฮะไปดูกันว่าโต๊ะ craft ต่างๆเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าเราได้แร่ที่ซ้ำกันมาขนาดนี้นะครับมันต้องเอามารวมกันได้อะอันนี้ผมเดานะแต่คิดว่าน่าจะได้แหละเริ่มจาก Enchant ก่อนเลย เราสามารถที่จะ Enchant ได้จริงๆด้วยท่านผู้ชมฮะเลือกอันนี้มาแล้วก็สามารถที่จะโอ้เอาก้อนหินที่ได้มาจากการขุดเหมืองตะกี้นี้ฮะมา enchant เพิ่มเลเวลครับจากเลเวล1กลายเป็นเลเวล2ฮะก็คือจากเดิมเลเวล1เนี่ยเพิ่ม power 3,700 พอกลายเป็นเลเวล2เพิ่ม power 3,800 ผมว่ามันน้อยแปลกๆ <laughs> ถ้าเกิดเราเลือกอันอื่นล่ะ ถ้าเกิดอันนี้บวก power 4% อันนี้น่าสนใจนะ ถ้าเกิดเป็นเลเวล2 4.6% เองเหรอ ถามจริง 4.6% เองเหรอ แล้วเจ้าตู้นี้ล่ะทำอะไรได้ โอ้ มันคือตู้ย่อยท่านผู้ชมฮะ ก็คือเอาอัญมณีที่เราไม่ต้องการหรือว่าระดับกากๆเนี่ยมาย่อยเป็นก้อนหินที่เอาไว้ enchant นั่นเอง ซึ่งผมจะลองย่อยดีไหมอ่ะผมลองย่อย เรียบร้อย ถือว่าเป็นระบบที่ดีครับ กด max แล้วก็ย่อย แต่ประเด็นคือมันได้น้อยมากๆเลยนะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้คือน่าสนใจสุดครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอา pickaxe เนี่ยมาเพิ่ม status หรือพลังได้ โดยการที่เลือก pickaxe แล้วก็เลือกอัญมณีที่เราจะต้องการใส่เข้าไปใน pickaxe นั้นครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันไปครับว่าอัญมณีแต่ละอันเนี่ยก็จะมี status เพิ่มแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม damage ในการขุดนะครับ หรือไม่จะเพิ่ม power ของที่ขุดเรา แต่ผมจะยังไม่รวมก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีในเรื่องของที่ขุดหรือว่า pickaxe ที่ดีที่สุดนะ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าผมจะหา pickaxe ที่ดีที่สุดได้ในอีเวนต์อีสเตอร์ท่านผู้ชมฮะอีเวนต์อีสเตอร์ครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วก็โอ้อย่าลืมมารับไข่ฟรีตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมฮะอันนี้คือไข่อีสเตอร์ฟรีนะครับที่เราสามารถที่จะรับได้ฟรีถ้าเกิดเรายืน AFK ในเกมนะครับอันนี้ก็คือผมยืน AFK ไว้และเมื่อเราได้ไข่อีสเตอร์มาครับเราสามารถที่จะเอาไข่อีสเตอร์เนี่ยมาสุ่มกาชาตรงนี้ได้ ซึ่งในกาชาอันนี้นะครับมี pickaxe ที่น่าสนใจมากนั่นก็คือเจ้าอันนี้ท่านผู้ชมฮะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก Cactus Pickaxe Power 9.38 billion คือโอกาสมันน่าจะออกยากมากใช่แล้วครับ โอกาสออก 0.5 แต่ผมมากับดวงครับ เพราะผมรู้ว่าในคลิปนี้ผมไม่ต้องมาสุ่มใช่ไหมก็เลยตัดผม buff โชคมาเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวนะ 0.5% ถ้าเกิดเราเปิดในเรื่องของ Booster Lucky ล่ะ กดใช้งานมา 10 นาที มันน่าจะเพิ่มโอกาสหรือเปล่านะ จาก 0.5 อู้อ้าวเดี๋ยวนะ ผมกดสุ่มไปแล้ว และโอ้โหได้ขี้ถ่านนะเนี่ย no ท่านผู้ชมฮะ มันไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาครับ เปอร์เซ็นต์ยังอยู่เท่าเดิม และเดี๋ยวก่อน มันคือสัตว์เลี้ยงอีสเตอร์เหรอ โอกาสออก 1.1% มันทำให้ผมอยากได้มากได้ขี้ถ่านอีกแล้วไม่ไม่ไม่ไปต่อครับไปต่อมา come on man โอ้โหขยับไปอีกนิดเดียวจะได้ pickaxe ที่ดีที่สุดในอันนี้แล้วนะและ What ผมได้สัตว์เลี้ยงอีสเตอร์มา 1 ตัวครับซึ่งน่าจะเป็นตัวที่กากที่สุดโอกาสออกเท่าไหร่อ่ะ 2% ซึ่งได้มาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะมันคือเจ้าตัวนี้ครับเพิ่มพลังการขุด 7,570 ต่างจากเจ้า Golden Foxy นิดหนึ่งเองแต่ไม่เป็นไรครับของฟรีใครก็ชอบมาผมจะสุ่มต่อนะเพราะว่ามันเป็นของฟรีที่ได้มาจากการยืน AFK รอยังไงล่ะเลยสุ่มต่อครับมันสุ่มรอบละ160นะฮะแล้วก็ได้เพชรมาที่ผมอยากได้ก็คือเจ้า pickaxe ท่านผู้ชมผมอยากได้ pickaxe มากๆผมจะนั่งสุ่มจนกว่าจะได้ pickaxe นะแต่ไม่รู้ว่าในเรื่องของเจ้าไข่อีสเตอร์เนี่ยจะหมดก่อนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ไข่อีสเตอร์เหลือ 1,800 เท่านั้นเองซึ่งถ้าเกิดเจ้าไข่อีสเตอร์ละหมดนะครับผมก็สามารถที่จะเทพทูซื้อเจ้าไข่อีสเตอร์ได้ท่านผู้ชม 10,000 ฟองเนี่ยราคา 500 Robux สำหรับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถือว่าไม่แพงเกินไปเหลือ 400 อีสเตอร์ครับ booster รัวๆเลยดูเหมือนว่าจะเป็นอีเวนต์แจก booster ยังไงก็ไม่รู้นะอีเวนต์นี้เนี่ยและเรียบร้อยครับ booster อีกแล้วรอบสุดท้ายครับแบบสายฟรีได้จบลงแล้วครับแต่ถ้าเกิดสายฟรีอีกวิธีหนึ่งที่จะหาเจ้าไข่อีสเตอร์นะครับนั่นก็คือไปที่เหมืองท่านผู้ชมฮะเราไปเหมืองปกติแล้วก็ไล่ขุดลงไปเลยครับจากนั้นคุณจะเจอเจ้าไข่อีสเตอร์เองแต่ประเด็นก็คือโอ้โหทำไมสภาพเหมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมจะไปที่ ดินแดนลาวาแล้วกันนะจะได้หาง่ายๆหน่อยมีใครลงมาถึงนี่หรือยังโอ้ยังไม่มีฮะและนี่โอ้โหไข่อีสเตอร์ฟองแรกขุดเสร็จปุ๊บได้1ฟอง What มันได้น้อยจังเลยอ่ะมันได้ไข่อีสเตอร์น้อยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยท่านผู้ชมฮะมันควรที่จะได้เยอะกว่านี้สิคือถ้าเกิดจะขุดให้ครบ160 ฟองเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาในการขุดนานพอสมควรเลยนะถือว่าหายากมากฮะสำหรับเจ้าไข่อีสเตอร์สายฟรีผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดในการหานะครับนั่นก็คือยืนรอ AFK นะครับเพราะว่าเขาแจกช่องละ300 ฟองคือมันค่อนข้างที่เยอะมากเอาละว่าแล้วก็กดซื้ออีก500 Robux นะครับ 10,000 ฟองเพื่อท่านผู้ชมเลยถ้าเกิดไม่ได้เจ้า pickaxe หรือว่าสัตว์เลี้ยงดีๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะครับเพราะว่าผมใช้ทรงผมบัฟโชคเลยนะมามันสุ่มได้ค่อนข้างที่จะหลายฟองนะครับและค่อนข้างที่จะเกลือเอาละผมจะสุ่มแบบรัวๆเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาในการสุ่มมากนะ
A few moments later.
เอาละท่านผู้ชมผมรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะครับตอนนี้ผมหมดไป 8,000 ฟองแล้วแต่ <laughs> ได้แต่ booster กับแร่จำนวนมากคือ 10,000 ฟองที่ซื้อมานะครับผมไม่ได้อะไรเลยที่เป็นกรอบสีแดงหรือสีส้มเหลือเปิดอีกแค่10 รอบเท่านั้นนะ10 รอบสุดท้ายท่านผู้ชมมันได้แต่เนี่ยท่านผู้ชมฮะไม่ copper ก็ถ่านไม่ถ่านก็เพชรนี่ไงว่าแล้วก็มาเลยเพชรทรงผมบัฟโชคของฉันทำไมมันไม่เห็นจะบัฟโชคเลยโอ้โหเหลือ900แล้วโอ้โหเจ็บปวดหัวใจมากโอ้โห500 Robux ที่เสียไป <laughs> เฮ้ย ได้อะไรเดี๋ยวนะตะกี้นี้ผมได้ โอ้ Cactus Hammer ในที่สุดผมก็ได้ที่ขุดมาครับท่านผู้ชมฮะ ซึ่ง damage ค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะท่านผู้ชมฮะ damage 2.68 billion โอเค ก็ถือว่าโอเคแหละนะ อย่างน้อยผมก็ได้ pickaxe มานะครับ มันไม่ใช่ pickaxe อะมันคือค้อนด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวผมจะลงไปขุดด้านล่างนะ เพราะว่าผมเหลืออีกหนึ่งดินแดนที่ผมยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ นั่นก็คือดินแดนสุดท้าย ถ้าเกิดผมซื้อเจ้า Desert Pack ล่ะ อันนี้จะเป็นไม้เบสบอลเหรอ มันหน้าตาเหมือนไม้เบสบอลมากเลยนะครับ ราคา 800 Robux เนี่ย จะได้ที่ขุดอันใหม่ท่านผู้ชมฮะ พลัง 4 billion แล้วก็สัตว์เลี้ยงคูณ 21,000 เอาล่ะ รู้สึกลังเลจังเลยท่านผู้ชมฮะที่ขุด hammer ของผมตอนนี้นะครับ มันคูณ 2.68 billion โอเค เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องลังเลแล้วท่านผู้ชมฮะซื้อมาเลยแล้วกันนะ Desert Pack นะครับ ผมว่าอันนี้น่าจะโอเคกว่าอยู่แล้วนะ ซื้อมาก่อนครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หลังหักอยู่ดี เพราะว่ารู้อยู่แล้ว <laughs> และได้สัตว์เลี้ยงมาครับ อย่างที่เราเห็นกันว่าคูณ status 21,000 แล้วก็กด Equip Bed เลย ไหนๆเราก็ได้ pickaxe อันใหม่มาแล้วท่านผู้ชมฮะ มาเดี๋ยวเราจะ craft มันกันดีกว่า เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ ก่อนที่เราจะ craft เรามาเพิ่มเลเวลให้กับอัญมณีเราดีกว่านะ อันนี้ power บวก 4%แล้วก็กด select มาครับ แล้วก็เลือก enchant เป็น level 2 แล้วก็จาก level 2 เป็น level 3อัญมณี Epic Ruby ท่านผู้ชมฮะเลเวล 3 เพิ่ม power 5.2%เฮ้ย ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาที่โต๊ะ craft ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก pickaxe ที่เราอยากจะเพิ่มพลังให้กับมันนะครับ นั่นก็คืออันนี้แล้วก็เลือกเจ้า Epic Ruby ไป บวก power 5.2%อันนี้คือเรียบร้อยแล้วถูกไหมโอเค เพิ่มมาแล้วท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้คูณ power 4 billion เท่าเดิม มันอาจจะมีหน่วยเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันไม่โชว์ให้เราเห็นไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองขุดเหมืองสุดท้ายกันดูท่านผู้ชมฮะว่าพลังผมตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะขุดลงไปด้านล่างได้หรือเปล่านะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแข็งมากๆท่านผู้ชม ใช้คำว่าแข็งมากๆก็ยังได้เลย โย่ ในที่สุดผมก็ลงมาดินแดนสุดท้ายได้แล้วครับ แต่ประเด็นก็คือ <laughs> เงินมันบ่พอ คือตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งจะมีหน่วย AC นะครับ ซึ่งก็แน่นอนเลยว่าหน่วยถัดไปจาก AC ก็คือ AD นี่แหละ มันขาดอีกนิดเดียวเองนะในการที่จะไปดินแดนถัดไป แต่ว่าการที่ผมจะหาเงินอีกแค่นิดเดียวเนี่ยผมว่าแน่ต้องใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้เลยนะ มันอีกนิดเดียวเองอะผมว่าดินแดนสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ทำไว้ปลดล็อกง่ายๆครับ เพราะว่าผมลองเล่นเจ้า map นี้มานะ ดินแดนก่อนหน้านี้เนี่ยมันปลดล็อกค่อนข้างที่จะง่ายมากเลย ถ้าเกิดเราซื้อเจ้าแพ็คเทพทรูมานะครับ ซึ่งผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ประเด็นก็คือมันก็ยังเล่นลำบากยากเย็นอยู่ดี ผมว่าผมอาจจะยังไม่คู่ควรนะครับว่าแล้วก็กลับมาเปิดไข่สักหน่อยดีไหมมาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรดีๆหรือเปล่า common <laughs> คือถ้าจะเปิดไข่ผมว่ามันน่าจะเสียเวลาชีวิตมากๆท่านผู้ชมฮะคูณ 1,000 เหรอโอเคคูณ 1,000 ก็เยอะนี่นะแล้วประเด็นคือเจ้าแมปนี้สามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันได้หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่แม่นนะแต่คิดว่าน่าจะได้ถูกไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะนี่ไงท่านผู้ชมฮะชายนี่ครับเราสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันได้แล้วก็ใช้เพชรในการรวมเป็นระดับชายนี่ซึ่งก็แน่นอนครับว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เวลาหมดเลยและในคลิปนี้ผมเล่นมาเกือบ1ชั่วโมงท่านผู้ชม1ชั่วโมงมาได้ไกลแค่นี้เองเหรอมันมาได้แบบใกล้เอาซะมากๆเลยและถ้าเกิดจะซื้อเจ้าไข่เทพทูนะครับราคา 1,100 Robux เนี่ยมันก็น่าจะไม่ได้ OP อะไรขึ้นขนาดนั้นนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการตีกล่องอันสุดท้ายเนี่ยนานมากๆเลยเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานมากต้อง AFK นานกว่านี้อีกประมาณหนึ่งเลยถึงจะสามารถปลดล็อกดินแดนสุดท้ายได้เพราะฉะนั้นนะดินแดนสุดท้ายเอาไว้ในอัปเดตที่4แล้วกันนะถ้าเกิดอัปเดตที่4น่าสนใจเดี๋ยวจะแวะกลับมาเล่นอย่างแน่นอนครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ครับเหมือนเดิมเลยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.